ไปเลย ว้าว my god แม่จ๋า แม่จ๋า เร็ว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 ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย ว้าว เย้
เย้
เด็กๆนี่เรากำลังจะออกเดินทางไปเล่นสวนน้ำที่ห้างเซ็นทรัลบางนานัดใครไว้ครับ
นัดพี่ต่างๆเลยครับ
โอ้โหตื่นเต้นนะนานๆจะได้ออกไปเล่นสวนน้ำสักทีนะ
ครับ
โอเคไปเลย อ้าวเมื่อไหร่จะไปสักทีอ่ะ
แล้วใครเป็นคนขับรถล่ะครับ
อ่ะนี่ไง
เอา
ไปนั่งหน้าเลย โอ้ยรอได้ไม่มีคนขับ เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงสวนน้ำโพโรโร <laughs> เรียกโรโรโพรก็ได้ นี่เป็นบรรยากาศ นี่เลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปลองนี่เลยมาถึงแล้วต้องลองเอาล่ะตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนครับ
เซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลสวนน้ำอะไรอ่ะ
โพโรโร
โพโรโรเรียกสั้นๆว่าโพร ฟ้าใหม่กับพี่ต่างๆพร้อมแล้ว เริ่มจากอันที่โหดที่สุดก่อนเลย บ่อเด็ก <laughs> ไปเลย เอาล่ะเรากำลังตะลุยสวนน้ำโพโรโร เจ้าหน้าที่พี่ต่างๆเริ่มสงครามโดยการสาดน้ำ นี่ มันเป็นสวนน้ำที่อยู่บนชั้นลอยฟ้าของห้างเซ็นทรัล นั่นทางด่วน เพื่ออะไรเนี่ยเล่นน้ำดีกว่า นั่นคือสิ่งที่เราจะต้อง ฝ่าฟันไปให้ได้ในวันนี้นี่เห็นไหม เห็นเด็กๆขึ้นไปไหม เดี๋ยวต่อไปก็คิวเรา ตอนนี้ฟ้าใหม่กับตังๆกำลัง ขึ้นไปบนนี้ เพื่อที่จะสไลเดอร์ลงมา เรานัดกันว่าจะลงอันสีม่วงๆนี้เดี๋ยวพี่ทองดีจะได้ไปรอถ่าย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันฟ้าใหม่กับตังๆจะลงมาจาก ไอ้ช่องนี้นี่ ไปถึงหรือยังป่านนี้ เมื่อไหร่จะมาแล้วเนี่ย มาไหมไม่ใช่ ลงมาแล้วใครล่ะจะไปรู้เหรอ ไปลงกันไหนมาแล้วนะ ก็นัดกันไว้สีม่วงนี่ เอาละตอนนี้พี่ทองดีกับฟ้าใหม่ กำลัง ไต่ขึ้นไปให้สูงที่สุด เพื่อที่จะเล่นอันที่มัน หวาดเสียวที่สุด โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว ตะคริวจะกิน แน่ ต่างๆบ๊ายบาย ฟ้าใหม่พร้อมไหม ไปเลย ว้าว my god แม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ โอ้โหมาแล้ว โอ้ยโอ้ยมันมาก เขามา เฮ้ยหันหน้าสิเฮ้ยเฮ้ยหันหน้าหันหน้าเฮ้ยหันหน้าลงสิเฮ้ยโอ้ตอนนี้เราถอยหลังใหญ่เลย อ๋อ
ผมมันตีลังกาเอาหลังลงอ่ะ
นี่ก็หลังลงเหมือนกัน
เดี๋ยวมาก
นี่ก็หันหลังลงเหมือนกัน โอ้มันมากเด็กๆเมื่อกี้เราเพิ่งลงผ่านอันนี้มา เมื่อถูกท้าทายเราก็ต้อง งัด <laughs> งัดงัด บายบายกล้องยัง บายบายกล้องยัง บายบายไปทางนี้ทางนี้ ลุยวู้ว้าวมาอีกแล้วปัตตะโถยาโยโถไปเลยยา โอ้โหเด็กๆโอ้โห เป็นไงเราเป็นไงเรา เจอแล้ว โอ้โห ขาสเปซสปะ เราจะยอมให้มันหันหลังนะป้อมใหม่ เราไปเอาหลังลงแล้วลุยลุยโอ้โหโอ้เร็วมากเร็วมากโอ้โห ว้าว ระวังขาระวังขา